สวัสดีครับผม เชอรี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัด สำนักสงฆ์อยู่สำนักสงฆ์คอกหมูน้องไผ่ พรุ่งนี้มีแห่กฐินนะครับ ซ้อมไว้ก่อนเชอรี่ยังไม่เคย เจอเพื่อนเยอะพรุ่งนี้เจอเยอะแน่นะครับ สิบสองสิบสามเชือก อยู่เชือกเดียวจะไปเจอเพื่อนเยอะๆเป็นไงก็ไม่รู้ ลองดูก่อนนะครับพรุ่งนี้ วันแห่ กฐิน จะมีพวกเข้ามาเยอะช้างจากฝั่งชุมพลบุรีนะครับ เข้ากันได้ไหม ซ้อมไว้ก่อน <laughs> อยู่เชือกเดียวตั้งนาน ไม่เคยติด แยงบนหลังหกเดือนเจ็ดเดือนแล้ว ตั้งแต่ออกมาจากเขาใหญ่นะครับ เพิ่งมาใส่ ครับ อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายตั้งนานนะครับพรุ่งนี้จะเจอเพื่อนนะครับ อย่าตกใจตื่นเพื่อนเยอะนะ <laughs> ครับผม